นะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนที่รักประชาธิปไตยทุกท่านนะครับโอ้ทางนี้ดีกว่าครับแสงดีครับ นะครับเออสวัสดีครับ โอ้บ้านเมืองเราครับ เออก็มี ตัวเฮียตัวหาขึ้นมาอีกอีกแล้วครับ เออตัวเฮียตัวหาครับ เออนะครับ ตัวเฮียตัวหาเริ่มขยายตัวแล้วครับตัวเฮียตัวหาเริ่มขยายตัวแล้วครับ นะครับสวัสดีครับอ้าวไปไหนกันหมดแล้วครับเข้ามาช่วย กดติดตามกันหน่อยนะครับ เอ่อนานๆออกมาไลฟ์สดทีครับเพื่อไทยสองใบครับ จัดมาแล้วครับผมเพื่อไทยสองใบครับ เออวันนี้ก็มีเวลาหน่อยครับผม นะครับ เอ่อพี่น้อง เป็นยังไงครับ ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้ากันหรือเปล่าครับ นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ทำไมครับช่วงนี้เขาไปคลั่งอาจารย์เชนกันมากเลยครับไม่เห็นใครเข้ามาดูผมเลยครับ ทักทายครับทักทายครับสวัสดีครับ โอ้ไหนครับไหนครับ โอ้ คนคนนี้ทำไมไม่มาดูครับเข้ามาชมสิครับ เออนะครับ การเมืองวันนี้ครับ เออ มีวาทกรรม ที่ไม่ได้มีเวลาออกมาพูดนะครับรู้เห็นมานานแล้ว ว่าพรรคการเมืองเหี้ยๆพวกนี้ ใครเลือกพรรคเขา เขาบอกว่ารักชาติ เลือกพรรคคนอื่นพรรคอื่นบอกว่าไม่รักชาติ เออแล้วพรรค อื่นๆอีก เออห้าหกสิบพรรค ยี่สิบสามสิบพรรค เขาไม่รักชาติหรือไงวะไอ้ควาย เออมึงพูดมาได้ เออ กูมองดูแล้วก็มีแต่พรรคพวกมึงนี่ไม่ไม่รักชาติครับ เออ นายกมึงออกมา หาเสียง บอกว่าไม่แซะใคร ไม่ว่าใคร ก็มีแต่มันนั่นแหละครับ ออกมากันแน่กันแหนคนอื่นเขา ไอ้หนูผีเนี่ยครับ เออว่าอุ๊งอิ๊งมั่ง ว่าณัฐวุฒิมั่ง เออ เออคลิปเช้าอีกแล้ว มีอะไรดีไหมครับพรรคนี้ครับ นะครับพรรคการเมือง สีน้ำเงินกับสีส้มเนี่ยครับ ที่มันรู้เห็นเป็นใจกันทุกวันเนี่ยมันจะล้มล้าง จับมือกันแน่นอนครับ นะครับพรรคนี้ ก็จะเบียดพรรคเพื่อไทยให้ออกไปจากระบบ ไม่ให้มีใครจับมือด้วยเราต้องไปช่วยกันเลือกเยอะๆนะครับ เพื่อไทยสองใบ ผมจัดมาแล้วครับเพื่อไทยสองใบครับ สวัสดีครับทักทายครับโอ้สวัสดีครับ นะครับเออเข้ามาเยอะครับนานๆเจอกันทีหนึ่งโอ้ บรรยากาศก็อยู่ข้างป่ากฐินเนี่ยครับ ในขณะที่รองาน เออ ก็ดูการเมืองไปครับ ไม่มีนโยบายหาอะไรเลยครับแต่ละพรรคครับมีแต่พรรคเพื่อไทยทั้งนั้นแหละครับ ที่จะมองเห็นว่า นโยบายกินได้ครับ ไอ้พรรคพวกนั้นก็ ก็แค่นั้นแหละครับ นโยบายไม่มีครับพรรคสีน้ำเงินนี่จบข่าวเลยครับ เออ อะไรนะครับพรรคเขาก็มีแค่ คนละครึ่งพลัดนี่แหละครับ เออ แต่เราไปเลือกพวกนี้เข้ามานะครับ บ้านเมืองไม่รู้จะอยู่แบบไหนนะครับสมัยหน้าครับ โกงกินกระจุยกระจายครับ นะครับ คดีหัวสวครับหายไปกับสายลมครับ นะครับ ไม่คืบหน้ามาหลังเลยครับ เราก็เฝ้ามองดูอยู่ว่า ไอ้นักการเมืองหน้าหมาตัวไหนมันจะโดนจับมั่งครับไม่มีครับ เออ นักการเมืองเหี้ยๆพวกนี้ต้องฉีกหน้ากากมันออกมาหน่อยนะครับ เออ สวพวกนี้ครับสีน้ำเงินสีอะไรเนี่ยครับสวเหี้ยๆเนี่ยครับพูดได้เต็มปากเลยครับ เออโกงกันเข้ามาครับ หัวกันเข้ามาครับ เออบ้านเมือง จะแย่ยังไงชิบหายยังไงกูไม่รู้ครับ ระบบกินรวบประเทศครับ เออพี่น้องก็ต้อง ต้องคิดนะครับว่าเราจะเลือกใครครับ แต่ผมไปจัดมาแล้วครับเพื่อไทยสองใบครับ เออเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวันที่หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยครับ เออผมก็ลง เอ่อ คลิปไปให้ดูอยู่นะครับเออผมมีหลักฐานให้ดูครับผมไปเลือกจริงครับ แต่ในตรงที่เราลงเขาไม่ให้ถ่ายรูปครับก็เลยไม่ได้ถ่ายมาครับ เออ แต่ก็เขตบ้านผม ก็เลือกตั้งล่วงหน้าครับ กล่อง ใส่หีบบัตรคงจะไม่พอครับ เต็มเหลือล้นครับ เออ ต้องได้ยัดข้างๆเข้าไปครับพี่น้องครับ ครับทักทายครับโอ้หัวใจแดงครับเพื่อไทยครับ สองใบเลยนะครับ ไม่อยากให้พวกจันไรบ้านจันไรเมืองเข้ามานี่ก็เพื่อไทยสองใบครับ นะครับ เออสามใบกับ เอ่อ สามใบกับเอ่อ รับร่าง แก้รัฐธรรมนูญครับ นะครับสามใบเดี๋ยวต้องไปครับวันที่แปดครับ ผมก็ต้องไปกา ให้แก้รัฐธรรมนูญครับ เออ นะครับต้องไปกันอีก ก็เพื่อบ้านเมืองนี่ครับไม่ได้เงินใครสักบาทหรอกครับ เงินหมาเงินเทาเงินหาเหวอะไรไม่ได้หรอกครับ เออไม่เอาครับ เอามาเป็นบุญคุณครับ เงินสองพันสามพัน พี่น้องได้มากับ เศรษฐกิจดีไปข้างหน้า ของอาจารย์ยศนันท์ ศาสตราจารย์ยศนันท์วงศ์สวัสดิ์นี่ผมว่าดีกว่านะครับ กับการเป็นอยู่กับการวางแผนนโยบายที่แกวางไว้ ผมก็เห็นชอบด้วยนะครับ เออ ถึงจะเป็น นักการเมืองไม่ใหม่หรอกครับแกก็เคยลงสมัคร เลือกตั้งได้แต่โดนรัฐประหารไปครับ เราก็ต้องให้โอกาส อาจารย์ยศนันท์ครับเข้าไปทำงานแทนพวกเรา นะครับทั่วประเทศ คนใต้ก็เปิดหูเปิดตาหน่อยนะครับ เอออย่าปิดหูปิดตาอยู่ในกระดองมากนะครับคนใต้ครับ เปิดใจให้กว้างครับ ใครเขาทำประโยชน์ให้เราครับ นะครับ ทั่วประเทศนั่นแหละครับพี่น้องครับ ออกมาวันนี้ก็ไม่รู้วันไหนจะได้ไลฟ์สดอีกครับ เพราะว่าไม่มีเวลาครับนี่ก็สามสี่ห้าวันนู่นละมั้งครับ ออกมาทักทายกันหน่อย สักสิบยี่สิบนาทีครับ เออทักทายครับเป็นไงครับเลือกเพื่อไทยสองใบหรือเปล่าครับเลือกตั้งล่วงหน้ายังไงครับผม เออ แจ้งมาให้ทราบหน่อยครับว่า พรรคเพื่อไทยนี่เกินไหมครับสองร้อยห้าสิบเสียงครับในสภาครับ ความรู้สึกผมนะครับผมมองว่าน่าจะเกินครับสองร้อยห้าสิบ นะครับ ครึ่งหนึ่งของสภาครับ ผมว่าได้แน่นอนครับ เออถ้าพี่น้องช่วยกัน เออมันก็จะได้มากกว่านั้นครับ รัฐบาลพรรคเดียวหรือสองพรรค ที่คุยกันรู้เรื่อง มาทำนโยบายให้เรามันก็ง่ายครับ ถ้าเหมือนมีพรรค ไอ้หนูผีมาร่วมด้วยก็ลำวงไปลำวงมาครับ เออทำหาอะไรไม่ได้ครับพรรคนั้นครับ เออเขาไม่ทำหรอกครับ Entertainment Complex อย่างนี้เขาไม่ทำเพราะว่าเขามีบ่อนหรือเปล่าครับ อยู่ที่ชายแดนครับบ่อนเขามีไหมครับ นั่นแหละครับมันก็เป็นปัญหาครับ เออ ถ้าให้มีนักการเมืองพวกนั้นมาอยู่ด้วยก็ลำบากครับพวกเราครับ สามสิบบาทรักษาทุกโรค ถ้าพรรคเพื่อไทยไม่ได้เข้ามาก็ ถึงกับไม่ยกเลิกหรอกครับแต่ว่าประสิทธิภาพ การรักษามันจะน้อยลงครับ ก็ทำให้เรายุ่งยากมากขึ้น นะครับ เออ ก็จะเสียเงินมากขึ้น เขาก็จะไม่ยกเลิกหรอกครับเขาจะมีระบบของเขาครับเออนักการเมืองพวกนี้มัน หัวแหลมหัวเหลี่ยมอยู่แล้วครับ เออ มันเป็นใครมาจากไหนก็รู้นะครับมันเป็นลูกน้อง มันเป็นลูกน้องเก่าพันตำรวจโททักษิณนะครับ ทำไมลูกน้องต้องเอา เหยียบหัวลูกพี่ขึ้น ไปเป็นนายก เอ่อลูกพี่เข้าคุก เออเอาลูกพี่เข้าคุก เอาผู้มีพระคุณเข้าคุก อย่างเงี้ยมันถูกต้องไหมครับ นะครับ เออ ก็ให้กำลังใจ ท่านนายกทักษิณนะครับ เออสู้ๆไปเพื่อ พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ นะครับ นะครับเข้ามาครับเออเริ่มเริ่มมีผู้ชมมากขึ้นแล้วครับ วันนั้นโดนปิดกั้นไม่ถึงสี่ห้าคนนะครับไลฟ์แต่ละทีก็จนท้อครับ นะครับคนดูไม่ถึงสิบคนครับไม่รู้ไปไหนหมดจากหลักหมื่นเหลือหลักร้อยเนี่ยแหละครับ นะครับสวัสดีครับ เพื่อไทยครับบอกให้ เขมรมาว่าคนไทยเด้อครับ โอ้เขมรมาจากไหนครับ เขมรก็อย่าเข้ามาครับเออเรื่องเขมรนี่ก็สำคัญนะครับ อยากให้ ทาง ทหารนะครับทำรั้วรอบขอบชิดไม่ต้องให้มันมาใกล้บ้านเราแล้วครับเขมรเนี่ยครับ เออ ให้มันอยู่แต่พวกมันนั่นแหละครับ ไม่ต้องให้มันมายุ่งวุ่นวายกับบ้านเมืองเราครับเขมรครับ เออมันเคลมทุกอย่างนะครับเหมือนกับ เอ่อรัฐบาลทุกวันนี้หรือเปล่าครับเขมรกับรัฐบาลทุกวันเนี่ยครับ เออ ขึ้นปราศัยทีไรก็บอกว่าโอ้ไม่ใช่หลานอังเคิล โอ้หลานอังเคิลพ่อมึงไงครับเขาเอาแผ่นดินมาคืนตั้ง สิบเอ็ดสิบสองจุด หลานอังเคิลน่ะ เออ นะครับ ไอ้หนูไม่มีอะไรครับ ขึ้นมาเป็นนายกจะเปิดด่านอย่างเดียวครับพอเจอประชาชนคัดค้านบอกหมาตัวไหนจะกล้าเปิด นั่นแหละครับความตอแหลของคน พี่น้องก็ต้องดูนะครับความจริงใจของคน ที่จะมานั่งเป็นนายก กับบ้านกับเมืองเรานะครับ ยุคนี้สมัยนี้มันต้อง ด็อกเตอร์เชนแล้วครับ ผมเห็นด้วยอย่างมากนะครับ ถ้าบ้านเราไม่ได้ด็อกเตอร์เชนมานั่งนายกนะครับผมว่าเสียโอกาสไปอีก เยอะ นะครับเสียโอกาสการพัฒนา บ้านเมืองเราไปอีกเยอะครับ นะครับ บ้านเมืองเราก็เสียโอกาสนะครับมาตั้งนานแล้วครับตั้งแต่สมัยสามปอนู่นแหละครับ เสียดินแดนให้เขมรก็สมัยสามปอนี่แหละครับ นะครับปหนึ่งปสองปสามเนี่ยครับ นะครับ นะครับสวัสดีครับเออเอาหลานอังเคิลแล้ว เจ้าสิหนาวโอ้เอาหลานอังเคิลไปไหนครับ ต้องเลือกหลานอังเคิลนะครับ เออต้องเลือกทีมงานหลานอังเคิลครับ ไม่ต้องไปเลือก ทีมงานเพื่อนอังเคิลหรอกครับ เออเพื่อนเพื่อนเพื่อนหุ่นครับเพื่อนหุ่น นะครับเพื่อนหุ่นครับเออนะครับเพื่อนหุ่น เขามีผลประโยชน์กันหรือเปล่าครับเพื่อนหุ่นครับเออตอนนี้เขาว่ามีเงินซื้อเสียงกันสะพัดมากมายครับ ทำไมไม่เอามาแบ่งผมมั่งล่ะครับผมจะเอาเงินหมาแต่ผมกาเพื่อไทยไปแล้วครับ สองใบครับ โอ้พ่อหุ่นครับพ่อหุ่นโอ้ใช่ถูกต้องครับ เออ ลุงไม่ลงสมัครบ้างโอ้ลงไปทำไมครับ โอ้ใครจะเลือกลุงลุง แน่ลุงไม่ชอบหรอกครับ ให้ลุงอยู่แบบนี้ดีแล้วครับ เออนายกคนที่สิบสามสามสิบสามนะครับใครครับ เออสามคูณเก้าคูณเก้าที่จับได้หมายเลขเก้าคือคนที่จะเป็นนายก สามถูกต้องแล้วครับโอ้พี่น้อง นี่ต้องอย่างนี้ครับเออบ้านเมืองเราต้องช่วยกันครับ เออต้องให้คนที่เขามี ความตั้งใจที่จะมาทำเพื่อพี่น้องประชาชน อย่างพวกเรา โดยแท้จริงครับ สามสิบบาทรักษาทุกโรค ก็จะ เป็นในระบบ เอ ไอ เราจะไปรักษาตรงไหนก็ได้ครับ จริงไหมครับเออ แล้วหนูทำอะไรให้เรามั่งครับ หนูเอาเงินไปให้ลูกพี่ครับ สี่พัน ล้านครับ จริงไหมครับ หลักฐานชัดเจนครับ เออ แล้วจะเลือกคนแบบนั้นเลยครับมาเป็นนายกครับ หนูดูแลคนสงขลาหาดใหญ่ไหมครับน้ำท่วมครับ ไม่เคยเห็น ไปดูแลเลยนะครับไปก็สร้างภาพครับบีบน้ำตาครับ นะครับ หน้ากอคอสั้นนะครับขาดไปนิดเดียวครับผมไม่หยิกครับ ไม่งั้นลงสเปคเลยครับ หน้ากอหน้างอคอสั้นผมหยิกคบไม่ได้ครับคนพันนั้นครับ แต่อย่างนี้ต้องเหลือนิดเดียวครับ เออถ้าคอผมหยิกอีกนิดนึงอย่าไปอยู่ใกล้นะครับคนพันนั้นครับ นะครับ เจ้าหูหนวกตีพ่อใหญ่ เขาตัวเจ้าจนตาไผตัวผมครับ ครับ เออไผตัวผมครับผมเลือกเพื่อไทยมาตั้งนานแล้วครับ นะครับ ผมเลือกเพื่อไทยมาตั้งนานแล้วครับ ตั้งแต่ไทยรักไทยครับ นะครับตั้งแต่พลังประชาชนครับ นายก เอ่อทักษิณ ผมไปเลือก นายก สมัครผมไปเลือก นายกสมชายผมไปเลือก นายกยิ่งลักษณ์ผมไปเลือก นายกอิงผมก็ไปเลือก แล้วก็เนี่ยนายกเชนผมก็ไปเลือก นะครับ ผมไม่ผม ชัยใจเดียวครับ ผมใจเดียวครับเพื่อไทยครับ ผมไม่มีใจที่จะไปแบ่งให้ใครหรอกครับพรรคไหนผมก็ไม่เอาครับ พรรคประชาธิปัตย์ พรรค ก้าวไกลพรรคประชาชนเนี่ยครับ มีแต่วาทกรรมครับ เออมีแต่วาทกรรม ติดคุกก็ไปลองดูครับ นะครับเราแกไปลองดูว่าติดคุกเนี่ยมันมีประโยชน์ไหมครับ เออไปลองดู เออว่าคุกเนี่ย เขาบอกว่าขังแต่คนจน คนรวยอย่างนายกทักษิณลองไปเข้าดูว่าเป็นยังไง ก็อยู่ได้ครับ เออ จี ดี พี ขึ้นครับเพื่อไทยครับ เออ ถูกต้องครับ ติดคุกนี่นายกทักษิณท่านไปลองดูครับไม่เป็นไร เออท่านไม่ตายหรอกครับ เออไปลองดูว่า เขามีคนสบประมาทว่ามีแต่คนจนติดคุกเออท่านคนรวยลองไปติดดูเป็นยังไงครับ นั่น เราต้องคิดไปในแบบนี้ครับ เออ นะครับก็เอาคนดีไปติดคุกครับเอาคนเหี้ยมาบริหารประเทศครับ แจกเงินครับ พรรคไหนล่ะครับแจกเงินครับ พรรคอื่นเขาไม่มีเงินหรอกครับ พรรคไหนล่ะครับมีฟาร์มกล้วยครับ เออ ซื้อสสครับดูดสสนะครับพรรคไหนครับ เออที่ดูดสสไปเยอะๆนะครับ ตอนนี้มันจะฆ่ากันแล้วครับสสที่ดูดไปนะครับ เออ นะครับ นี่ดื่มน้ำน้ำผลไม้ครับ ลิ้นจี่ อ่า วันนี้ก็ จะนั่งคุยนานๆหน่อยครับ สักครึ่งชั่วโมงนะพี่น้องนะ เรามาอยู่ด้วยกันครับ มาช่วยเชียร์เพื่อไทยไปด้วยกันครับอีก สี่ห้าวัน แต่ผมไปเลือกแล้วครับ เอ่อเขตผมมัน เขตหกครับสุรินทร์ครับ เขตหก ผมจัดไปแล้วครับ เพื่อไทยครับสองใบครับอาจารย์เทียนครับได้คะแนนเสียงผมไปแล้ว สองคนครับสองสิ เอ่อบัญชีรายชื่อกับปฏิริษีได้ไปแล้วครับคนละหนึ่งคะแนนครับ นะครับ เออ นี่แหละครับ พรรคไหนที่เขาทำให้เรามีประโยชน์ขึ้นมา เราก็ต้องเลือกเขาครับ โอ้เลือกส้มเลยครับ อ๋อเลือกคุณยาดักดานครับใช่ครับอย่าดักดานครับพวกมึงละอย่าดักดานครับ ส้ม ทำอะไรให้ประเทศชาติมั่งครับ คุณน้อง เออพี่ถามหน่อยลุงถามหน่อยคุณหลาน เขาให้เป็นรัฐบาล ก็ไม่เป็น ไปเป็นฝ่ายค้ำ เออเขาให้เป็นฝ่ายค้าน ก็ไม่เป็น ไปเป็นฝ่ายค้ำ เออ แล้วคุณหลานนะคุณหลานจะไปเลือกมันทำไมครับ คุณหลานสิ้นคิดขนาดนั้นเลยเหรอครับ เออ ลุงก็ไม่อยากจะพูดหรอกครับ ลุงพูดแล้วพูดแรงๆครับ คุณหลานต้องไปพิจารณาดูนะครับว่าพรรคไหน ไอ้ที่เราอยู่ได้ทุกวันเนี่ย ที่เรามีเครื่องบินอุปกรณ์ที่จะมารบกับเขมรทุกวันเนี่ย เพราะคุณสุทินคลังแสง เป็นคนเซ็นอนุมัติมอบซื้อคิปเพนซื้ออุปกรณ์ต่างๆมารบกับเขมร เออ เราที่อยู่ดีกินดีอยู่นี่แน่ พรรคเพื่อไทยไหมครับ แล้วพรรคส้มทำอะไรให้ประเทศชาติมั่ง กูถามหน่อย ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง เหมือนกับล้มล้างเลยนะครับยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองนี่ สถาบันพระมหากษัตริย์อยู่คู่บ้านคู่เมืองเรามานานแล้ว มันจะล้มล้มล้มเลิก เออล้มล้างสถาบันหรือเปล่า เออ ทำไมมึงโง่อย่างนี้ล่ะครับ เออ กูก็ไม่อยากพูดหรอกครับ คนที่เลือกพรรคส้มนะครับ มึงอย่าเข้ามาช่องกูเลยกูด่าเสียเลยครับ ไอ้พรรคเด็กเปรตๆพันนี่นี่ กูเกลียดมาหาเสียงนี่เจอหน้ากูจะ กูจะด่าให้เสียเลยครับ เออ ไอ้พรรคเด็กเปรตๆเนี่ยพรรคส้มเนี่ย ไอ้พรรคการเมืองทุกวันนี้นะ ไอ้พรรคส้มเนี่ยกูเกลียดที่สุดเลยครับกูจะบอกพวกมึงให้ ไอ้สีน้ำเงินก็ อันดับสองที่กูเกลียด อันดับสามประชาธิปัตย์ที่กูเกลียด พรรคส้มอันดับหนึ่ง เออ ฟังเอาไว้ด้วยไอ้หนู ก่อนที่มึงจะมาคอมเมนต์ในช่องกูนี่เลือกพรรคส้มนี่ ให้มึงไปไกลๆเลย เออ ทำไมกูถึงเกลียดกูมีเหตุผลรอบที่แล้วกูให้เพื่อไทยใบหนึ่งให้ส้มใบหนึ่ง แล้วมันทำอะไรให้ประเทศชาติมั่ง มันไปยกมือให้อนุทินเป็นนายก เพื่อไปทำอะไร คดีหัวสวลากไป คดีเขากระโดงลากไป ย้ายข้าราชการเป็นพันๆตำแหน่งเพื่อมาทำอะไรเพื่อมาเลือกตั้งนี่แหละจะเอาชนะมึงนี่ทุกวันนี้นี่แหละ ทำไมพวกมึงโง่กันอย่างนี้กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะบ้านนี้เมืองนี้ เออ คน คนเรามันต้องรู้นะครับว่า ไอ้พรรคนั้นน่ะมันทำประโยชน์อะไรให้บ้านเมืองเรามั่ง ให้เป็นรัฐบาล เหลือเวลาเกือบสองปี กูไม่เป็นหรอกกูเป็นฝ่ายค้ำ เออมีไหมครับฝ่ายค้ำ ก็มีแต่พรรคไอ้ธนาธรนี่แหละครับ ไอ้เฮียเจ๊กกบฏนี่แหละครับ เออ มันมีที่ดินที่ผิดกฎหมายไหมธนาธรเนี่ย เออ มันดีตรงไหนเทามีส้มไม่มีเทาและไอ้สองเทาสามเทาที่ออกไปจากพรรคมึงอ่ะที่โดนตำรวจจับอ่ะมันเทาไหมครับน่ะ เออ ก็ต้องคิดหน่อยมึงอย่าออกมาคอมเมนต์ แบบนี้ โอ้โหพวกมึงนี่หูหนวกตาบอดครับ เออ ที่บ้านโทรมาหา มาหาผมเนี่ย บอกว่า จะมีสสโทรไปหา เพื่อ เรื่องการเลือกตั้งนี่แหละครับไม่รู้เรื่องอะไรยังไม่โทรมาเลย เออ ก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าจะเขาจะโทรมาทำไม อะไรนะครับ เออ รัฐบาลเพื่อไทยก็ตั้งงบประมาณหกเก้าไว้จะได้ คนละพันบาท เอ่อทั่วหน้าแล้วครับใช่ครับ เขาก็มีโครงการเยอะแยะครับพรรคเพื่อไทยครับ คนกรุงเทพ ก็จะได้นั่งรถไฟ ยี่สิบบาทตลอดสาย คนชรา เออ หวยเกษียณ สารพัดที่เขาจะคิดให้เราครับ เออ เศรษฐี วันละเก้าคนคนละล้าน เป็นโครงการดีนะครับนี่ สมมุติว่าเราไปเสียภาษีเรามีสิทธิ์ได้เงินล้านไหมครับ เราไม่ต้องรอหวยออกด้วยเราซื้อของเนี่ยเราเอาไปเสร็จ เรียกใบกำกับภาษีมา เออ เผื่อมันขึ้นใบของเราอ่ะ เออล้านหนึ่งอ่ะ เออนะ เขาคิดได้นะ ผมว่ารัฐบาลเพื่อไทยชุดนี้ เก่งนะครับ เออมีนโยบายให้ประชาชนเยอะแยะครับ แล้วมีพรรคการเมืองพรรคไหนครับที่เขามีนโยบายให้ประชาชนมั่ง นะครับก้าวไกลอ่ะไอ้ประชาชนน่ะพรรคประชาชนเหรอ แค่กู ว่าเอาประชาเอาชื่อประชาชนนี่ไปตั้งพรรคนี่ กูยังไม่พอใจเลยนะครับ มันขออนุญาตกูหรือเปล่า กูเป็นประชาชนคนไทยเนี่ย เออ มันถือวิสาสะ เอาพรรคชื่อนี้ไปตั้งเป็นชื่อพรรคมันได้ไง พรรคเด็กนรกพวกนี้นะครับ ผมนี่ยังไม่ชอบเลยครับ พรรคประชาชนเนี่ยครับ ก็วันนี้ก็เราก็มาทักทายกันครับพี่น้องครับ ออกมาให้กำลังใจกันครับ เพื่อไทยสองใบ เพื่อความเจริญของบ้านเมืองเรา เราต้องให้โอกาส อาจารย์ยศนันท์มานั่งบริหารประเทศ นะครับ ญาติพี่น้องผมรู้จักผมโทรไปดักหมดแล้วครับ ใครให้เงินมาเอาให้หมด แต่อย่าไปเลือกมันครับ เลือกอาจารย์เชนเท่านั้น ไม่งั้น ต้องคุยกันหน่อย เพื่อโครงการสามสิบบาท นะครับจะได้อยู่กับเราไปนานๆครับ พวกหมามันจะได้ไม่มาล้มล้างครับ เออพวกจันไรบ้านจันไรเมือง นะครับ เออวันนี้ก็ได้เวลาสมควรครับวันหน้ามีเวลาก็จะมาคุยกันใหม่ ช่วยกดติดตามชัยดัด FC เพื่อไทยด้วยนะครับ นะครับวันนี้ก็แค่นี้นะครับ